อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 นะครับวันนี้เรามาจัดชุดโปรนะครับโปรเดือดนะครับช่วงสงกรานต์นะครับเผื่อว่าใครมี plan นะครับจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับจะซื้อกลับไปฝากลูกฝากหลานนะครับนี่จัดชุดนี้ได้เลยครับหรือว่าใครที่จะกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับอยากจะเอาไปล่าปลาช่อนล่าปลาชะโดนะครับจัดด่วนๆจัดด่วนๆนะครับกับเจ้าชุด Big Boss ครับตัวนี้เป็นรอกตัวใหม่นะครับนะ รุ่น Big Boss เฟืองใหญ่มากแข็งแรงครับเบรก5กิโลนะครับเกียร์ ratio 7.2 นะครับน้ำหนักรอกโคตรเบานะครับเพียง190กรัมนะครับลูกปืนสแตนเลส4ตลับนะครับก็เรียกได้ว่ารองรับเกมใหญ่เลยนะครับแขนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับใส่ knob แต่งแบบแบนให้เรียกได้ว่าแต่งสไตล์ Japan มาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ spool แต่งสีทองครับเรียบหรูดูไฮโซมากนะครับมาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กนี่ครับระบบหน่วงแม่เหล็ก12ระดับครับน้องๆหนูๆที่ไม่เคยตีก็สามารถที่จะตีได้นะครับและดูความลื่นน้ำหนักคันเบานะครับและรอกก็เบานะครับตัวนี้นี่ จัดชุดให้ราคาพิเศษนะครับนะ จัดชุดให้ราคาพิเศษนะครับเหลือ 1,590 บาทเท่านั้นนะครับ 1,590 บาทยังไม่พอครับเดี๋ยวผมแถมสาย PE ให้ไปเลยนะครับ1ม้วนนะครับจะได้พร้อมใช้งานนะครับที่เหลือก็เหลือแต่ปลาแล้วนะครับอันนี้ต้องไปหากันเองนะครับจัดด่วนๆครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับคันเป็นคันรุ่นเคียวคุโอนแมนครับ2ท่อนมี2 weight นะครับ weight 87และ weight 10 20ก็จะถามผมอีกพี่แล้วผมเล่น weight ไหนดีนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะครับเป็นมือใหม่ตีกบยางนะครับตีกบยางตีหนอนยางนะครับตีกระดี่ผมแนะนำว่าซื้อ87นะครับกำลังดีนะครับส่วนใครที่เป็นหมายรกนะครับหมายป่าบัวป่าหญ้านะครับหมายสาหร่ายนะครับนะ หรือว่าใครตั้งใจไปตกไอโดอย่างเดียวนะครับเน้นของใหญ่ไม่เน้นของเล็กจัดเวท10 20ด่วนๆนะครับรอกมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับครบชุดพร้อมส่ง 1,590 บาทแถมฟรีไปเลยนะครับสาย PE 1 ม้วนนะครับจะได้ครบชุดพร้อมลุยนะครับส่วนใครอยากได้เป็นคันท่อนเดียวนะครับเพิ่ม100บาทเท่านั้นนะครับส่วนใครอยากได้เป็นคันท่อนเดียวนะครับเพิ่ม100บาทเป็น 1,690 บาทนะครับเป็นค่าท่อนะครับไอ้ที่มันเพิ่มมาคือค่าท่อนะครับอ้าวโอเคจัดด่วนๆครับทักเข้ามาได้เลยนะครับช้าหมดอดนะครับผม